เนี่ยใส่กันชนนี้ได้รถอะสวยทุกคันเลยแหละมันจะแพงนะรถ
โอ้โห กี่ไม้เนี่ยพี่
สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับ
เอากี่ไม้
ทั้งหมด
ฮะ
หมื่นไหม
น่าจะหมื่นแล้วครับ อู้เหลือไม้เยอะมากครับ เก็บไว้ใช้วันหลังได้ต่อ ค่อยใส่เข้าไปหนึ่ง สอง สี่ หก แปด
นนถุงมันนะ
สิบ สอง สิบสี่ สิบหก เจ็ดสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสาม สามสาม
นะ
สามสามคูณห้า
เออ เฮ้ยจะพูดในคลิปแบบ
เอาเราเป็นแบบ อันนี้คือ อันนี้เราจะทำให้ดูไงว่าขายลูกชิ้นมันได้กำไรหรือขาดทุนครับ
สามสามคูณห้านะร้อยห้า
อ่า
ลบห้าสิบว้าสีแดงเหลือกำไรอยู่ร้อยสิบห้าบาท และสีเนี่ย
ใครที่อยากจะเปิดร้านขายลูกชิ้นก็สามารถดูคลิปนี้เป็นต้นอย่างได้
สีแดงเหลือกำไรอยู่ร้อยสิบห้า
เนี่ย
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามห้า
เท่ากันนะมั้ง
สาม มั่วนี่สามสาม
ใช่ไหม
สามห้าคูณห้าลบเอออันนี้เหลือกำไรอยู่ร้อยยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
หมดหมดนี่เราจะได้กำไรสองร้อยหน่อยๆครับ
นี่ครับ เอาสองร้อยไปบวกไปลบกันครับ พวกนั้นก็จะเหลืออยู่ประมาณ อืม ไม่เกินหนึ่งร้อยอ่ะ เนี่ย มันจะมันจะมี มันจะเป็นซื้อซื้อแตงกวาแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถ้าทำเองก็ประหยัดไปอีกครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจิ้มสำเร็จนะครับ เพราะเรายังไม่รู้จักทำแต่ว่าเราจะลอง
อืม เดี๋ยวเราชิมดูก่อน
ชิมดูก่อนครับ ถ้ามันยังไม่ไม่ไม่เหมือนที่เราเคยกินเราก็จะ
อันนี้ อืม
อะไรวะ
ปรุงเนาะ
เออจะเอาไปไปคั่วแล้วคั่วแล้วก็ปรุงใหม่ครับเอาไปต้มแล้วปรุงใหม่
คั่วปรุง
อร่อยอร่อยนะ
ลุงชายครับ หั่นผักกาดเป็นไหมครับ
เขาหั่นประกาศยังไงหั่นไม่เป็น
อันนี้นะ
ไม่ใช่ประกาศโอ้ยกระหลำกระหลำ
กะหล่ำ
กระลำนะกระลำแล้วก็หารดิ
ไม่หั่นยังไง
หารหกอ่ะคือว่าเออสีมันใหญ่เกิน
เฉียงเฉียงเงี้ย หั่นเหมือนแตงโมป่ะ
สีเราเราสีสีมันใหญ่เกินใช่ไหมเราก็แบ่งอีกอ่ะ
อืม ตรงกลางใช่ไหม
เออ
อ๋อเราเขียง
เคียงยังไงล่ะ ไม่รู้แล้วเนาะเคียง
นนนน
ฮะ
ตู้เย็นใส่ได้ไหมวะ
เดี๋ยวไปไปเอาไอ้ไปซื้อน้ำแข็งมาก่อนวะ
เออซื้อน้ำแข็งไม่ใช่ลูกชิ้น
ไม่เดี๋ยวผมนั่งพาพี่ไปซื้ออะไรซื้อลูกชิ้นกระถานมันเลยก็ได้พี่ เอ้ย ซื้อน้ำแข็งดิ
แล้วก็ทานเนาะ
อืม
ต้องแช่ไว้ก่อนไม่งั้นมันจะเกลมัน
ทางโทนนิดนึงอืม
ไม่ไม่ไม่งั้นมันจะกลิ่น
อืม
เฮ้ยหาหาดีๆเลย
เดี๋ยวผมเฝ้าไว้ก่อน
เฮ้ยแต่ครั้งแรกเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละเนาะแต่ทานถุงหนึ่งอะขายได้หลายวันอะ
อืม สองสามวัน
โอ้โหบ้าหรือเปล่าอันหิวนะอันเนี่ย
หิว <laughs> หิวเหมือนกันเลยโอ้บอกใครไม่ได้กิน กินอันนี้นะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหย
ยังแจ๋ว
โอ้โห
ทานกับอะไรวะ
แจ๋ว ทานกับทานกับน้ำแข็งน้ำแข็งเอามาสักยี่สิบสามสิบเอาไม่เยอะเลยพี่ใส่ในลังอ่ะ
เอาแล้วมาใส่แล้วเหรอ
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเฝ้าลูกชิ้นกันครับ
แต่บางทีด้วยใจตัวหอย
มีครับในในกระเป๋าเลยข้างหน้าครับ
ทำไมไม่ซื้อบิลกี้
มิลักกี้ยังไง
บิลกี้ถุงเท่าไหร่
เดี๋ยวกี้ย่างไม่อร่อยเคยกินแล้ว
อ๋อ
นี่เราย่างเหรอ
โอ้ยคนทำงานก็ทำงานเนาะไอพ่อค้าขายลูกชิ้นนี่ ยังไม่ได้ตั้งขายเลย อย่านะอย่าขับไม่ฝุ่นหน้าร้านนะ <laughs> เอ้ย เสียบอยนะ <laughs> มาซื้อก่อนเร็วนี่ไม้ละสิบบาท <laughs> ขายให้กับทีมงานไม้ละสิบบาทเลยครับ นี่ครับ ลูกค้าคนแรก
เดี๋ยวปิ๊กมา
คือไหมเรื่องใหญ่คือไหมคือไหมไม้ละห้าบาท ถือว่าแบบพอได้อยู่มันก็ได้อยู่นะ
ไม่ถ้าเราถ้าเราจะทำเป็นจริงเป็นจัง
อืม
มันก็ได้อยู่
แต่ตอนนี้เราก็ทำลองดูเล่นๆครับ แบบว่างๆไม่มีอะไรทำครับ ไม่เอาเงินไปทิ้งเสียเปล่า เรามาแบบสร้างแบบเผื่อมันจะได้มีรายได้เพิ่มไง <laughs> เดี๋ยวก็ขยับจากลูกชิ้นมีปลามงปลาหมึกอะไรอย่างนี้ โอ้โห
เราจะตั้งชื่อคลิปก่อนต่อแต้มน้องนนท์ไม่มีงาน
อืม
เปลี่ยนอาชีพขายลูกชิ้นแล้ว เออ ตั้งแบบนี้ดีกว่า
เนาะ
อืม
นี่ก็กระหลำหั่นยังไงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผมหั่นไม่เป็นนะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยครับว่าหั่นยังไง หั่นยังไง
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อย่างเงี้ย
เออเอาวาง วางงี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
วางนี้เป็นหนึ่งแบ่งเป็นสี่ส่วนก่อนใช่ไหม
สี่
อ่า มันใหญ่เราก็แบ่งนี่อีก
อ๋อเหมือนหั่นเค้ก
เออ
อืม เข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่แต้มหัน พี่แต้มไปซื้อน้ำแข็งนะครับ
พอหั่นเสร็จแล้วเราก็
อันนี้ว่าใส่กับน้ำจิ้ม
แช่ แช่อันนั้นแช่ไอ้หั่นหั่นเสร็จแล้วก็หาถังสะอาดๆเนี่ยแช่
แตงกวา อืมครับ ใส่น้ำแข็งเนาะแช่น้ำแข็ง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องน้ำแข็ง
วะ
เออก็ผักผักเราก็แช่น้ำเหมือนกับเราล้างไปในตวงอ่ะ
มันให้มันเย็น อืม <laughs> อันนี้ถูก ไม่มีแยกน้ำจิ้มสาวแต้มบอก
อืม
ราดอย่างเดียว
อืม
ไม่แยกครับ <laughs> ถ้าแยกมันก็ต้อง แต่ใจผมก็อยากแยกนะเผื่อลูกค้าเขาแบบอยากแยกอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแยกให้ครับ ตอนนี้พี่เต้มไปซื้อน้ำแข็งอยู่ครับร้านปาดแล้วก็ซื้อถ่าน มาดูว่าค่าน้ำแข็งกับค่าถ่านจะหมดเท่าไหร่ อ่า
ซื้อสองห้าศูนย์งวดนี้เนาะที่
สองฮะ
ซื้อสองห้าศูนย์
ครับโอ้รถแดดร้อน
ลอตเตอรี่อ่ะสองห้าศูนย์
เนี่ย ขยับรถเสียบอยออกจะขายตรงนี้แหละ มันร่มไม้พอดีไหมครับ แต่ต้องเอารถออกสองคันมาจอดประมาณตรงนี้ มันจะได้ไม่ไม่บังทิวทัศน์เนาะครับ
ใช่ เอาหัวเข้ามานี้ปั๊บปั๊บสองคันเลยพอดี
จอดฝั่งนู้นก็ได้ เออเดี๋ยว เปิดวันแรกจะรุ่งหรือจะร่วง จะขาดทุนหรือจะ <laughs> เท่าทุนครับ อย่างน้อยให้ได้เท่าเท่าทุนก็ยังดีครับ แต่ขาดทุนก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราแบบ
ของกินได้
อืมนั่นแหละครับ เราไม่ได้เอาเงินไปทิ้งเนาะเรามาซื้อแบบ ถ้าเราแบบขายไม่ได้แล้วก็กินเองครับ
แล้วก็กินอีก
มันก็ไม่กี่บาท
อืม
กับข้าวมือหนึ่งแล้วนะนี่ครับ <laughs> หาแต่แนว <laughs> หาแต่แนวเสี่ยงเงิน
ดูแมวมันพยายามขึ้น
นี่ครับ โอ้แมวมันขึ้นขึ้นเด้ครับ
นั่นแหละ
วันนั้น วันนั้นผมกลับมา
กระโดดมามัน
สี่ห้าทุ่มมันไปนอนบนหัวรถ
บนหัวเนี่ย
นั่นแหละนอนข้างบนเลย
เฮียอ๋อแปลว่ามันขึ้นจากโน้นขึ้นไปโน้นแล้วกระโดดมานี่ถ้ามันขึ้นนี้มันขึ้นยาก มันลื่น
ลายมด
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ นี่เรามาดูตอนแบบทำผักทำอะไรครับ